ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D-Contact สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น D-Contact ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ D-Contact ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วย D-Contact D-Contact ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ
ค่ะดิฉันเบญจพักนะคะ เมื่อปี ห้าเจ็ด นะคะ คุณหมอบอกว่าดิฉันเป็นต้อหินนะคะ ความดันลูกตาสูงทั้งสองข้าง ข้างหนึ่งยี่สิบหกอีกข้างหนึ่งยี่สิบเจ็ด ก็โชคดีค่ะ ได้มาเจอดีคอนแทคนะคะ ก็รับประทานไปประมาณสักสองกล่องค่ะ ไปวัดความดันลูกตาซ้ำนะคะ คุณหมอบอกว่าความดันลูกตาลดลงเป็นปกตินะคะ
ผมธนาชาติพรพิยะครับเป็นเจ้าที่เครื่องคอมพิวเตอร์ทำให้อยู่หน้าจอตลอดนะครับจึงทำให้สายตาของผมเนี่ยมีปัญหา เวลามองเนี่ยตรงกลางมันจะมัวนะครับมันจะชัดแค่รอบๆนะตรงกลางมันมัวแล้วเวลาเราหลับตาเนี่ยไอ้ตรงที่มัวเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวเหมือนโดนเรามองแสงแฟลชอย่างนั้นนะครับเราก็มีอาการแพ้แสงหมอบอกว่าถ้าสามเดือนทานยาแล้วไม่หายต้องไปต้องใช้วิธีการยิงเลเซอร์ปรากฏว่ามาเจอตัวนี้ครับดีคอนแทคทานได้ประมาณหนึ่งกล่องเนี่ยครับอาการทุกอย่างหายหมดเลยทั้งเรื่องมัวตรงกลางนะครับอาการทุกอย่างไม่มีอีกเลยครับตอนนี้
แล้วแล้วพี่ทานดีคอนแทคนี่ทานยังไงคะ
ครั้งละสองเม็ดฮะ
อ๋อเช้าสองเย็นสองอะนะคะ
เช้าสองเย็นสอง
อ่าดีขึ้นภายในกี่
สามวัน
โอ้โห
ผมมีความรู้สึกว่าตามันมันมันดีขึ้นแล้วรู้สึกว่าจากที่เราเราแสบตาเงี้ยนะครับมันมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันมันดีขึ้นอ่ะรู้สึกว่าจะมีเรื่องของน้ำน้ำบริเวณตาเออรู้สึกมันมาหล่อเลี้ยงขึ้นนะนะครับจากที่มันแห้งๆไปนิดหนึ่งแล้วก็เออรู้สึกว่ามันมันมันดีขึ้นแล้วมันมองมองจอคอมพิวเตอร์ได้นานขึ้นเพราะปกติผมผมบรรยายเรื่องการตลาดด้วยไงฮะ
ผมธนพัฒน์นะครับ เป็นเจ้าของกิจการเมื่อใช้จอคอมพิวเตอร์มากๆ หรือบางทีเนี่ยใช้แท็บเล็ตใช้มือถือ เป็นเวลาหลายๆชั่วโมงสายตาเนี่ยที่ผมเป็นอยู่เนี่ยก็คือจะพร่ามัวเบลอแล้วก็ปวดตาเพิ่มว่าได้น้องคนหนึ่งแนะนำให้ทานดีคอนแทค ซึ่งจะช่วยสายตาได้ผมก็ลองทานดูปรากฏว่ามันดีอะครับทานไปได้แค่ไม่กี่วันความรู้สึกเมื่อยล้าสายตาเนี่ยจะหายไปหมดเลยครับที่มองภาพซ้อนกลับมาคมชัดดี